พบกับเราทีมทนายความด็อกเตอร์กิตศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิธีพุทธสวัสดีครับผมทนายดวงรักครับทนายความในทีมด็อกเตอร์กิติศักดิ์ทนายความวิธีพูดนะครับผมวันนี้จะให้ความรู้นะครับผมเกี่ยวกับาการไต่สวนมูลฟ้องนะครับผมหากพิการกระทําความผิดอาญาเกิดขึ้นนะครับผมบุคคลจะต้องรับโทษทางอาญานะครับผม ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นกระทาการอ่านกฎหมายที่ชักขนาดกระทานั้นบันญญัติเป็นความผิดครับและได้กําหนดโทษไว้ครับเช่นนายกรนะครับผมลักทรัพย์นะครับผมในห้างสรรพสินค้าหรือว่าในร้านค้าของบุคคลทั่วไปหรือว่านายกรนั้นกระทาความผิดฐานลักทรัพย์ครับตามมาตราสามสามสี่นะครับผมการที่นายกรลักทรัพย์นะครับผมทําทให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย รัศดรนะครับสามารถยื่นฟ้องในกรณีจุดเองหรือหรือว่าจะให้พนักงานอายการยื่นฟ้องก็ได้ครับผมการยื่นฟ้องของพนักงานอายการนะครับรัศดรหรือว่านางขอนะครับผมได้รับความเดือดร้อนจากที่นายกรรักทรัพย์ก็ต้องไปร้องทุกต่อพนักงานสอบสวนหรือเรียกว่าการแจ้งความครับผมหรือนางขอนะครับผมอันมีฐานะร่ำรวยอาจจะจ้างทนายความฟ้องเองนะครับผมหรือว่าไปล้องขอให้ทนายความอาสาหรือว่าทนายความ ถ้าสมมุติวนะ่านาขอมีฐานะยากจนก็สามารถไปร้องที่สภาทนายความได้ครับแต่ปัญหาก,ก็คือนะครับผมคดีนี้นะครับผมได้ยื่นฟ้องต่อศาลทึ้นไปนะครับผมถ้านางขอนะครับให้ทานายความฟ้องให้เป็นคดีที่รัศดรไปโจดตามมาตราร้อยหสิบสองนะครับถ้าฟ้องถูกต้องตามกฎหมายให้ศาลจัดการดังต่อไปนี้นะครับถ้ารัศดรไปโจดก็คือนางขตังางทนายความฟ้องครับศาลก็จะทําคันไต่สวนมูลฟ้องครับผม เพราะว่า,าเพราะว่าเราสะอเปินโจดนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ผ่านการกันทองจากพนักง,งานสอบสวนนะครับผมเพราะว่าอาจะมีการก่นแกล้งกันศาลก็เกรงว่า,าจำเลยจะไม่รับพร้อมเป็นธรรมนะครับผมหรือจำเป็นต้องไต่สวนมุลนฟ้องสาเหตุที่นําคดีมาฟ้องต่อศาลนะครับผมหากคาดีมีมูลสายก็จะประทับรับฟองครับผมแต่ จำเลยในขนาดนั้นไม่อยู่ในในสาานะจำเลยนะคะผมถึงไม่ต้องยื่นประกันตัวนะครับผมาตามอนุสองในคดีที่พนักง,งานดีการเป็นโจทย์ไม่จําเป็นต้องไต่สวนมูลฟ้องถ้าเห็นสมควรจะสั่งให้ไต่สวนมูลฟ้องก่อนก็ได้ครับคดีที่พนักง,งานดีการเป็นโจทย์นะครับที่ศาลท่านไม่ไต่สวนมูลฟ้องเพราะว่าศาลท่านนะครับผมมองว่านะครับผม การสอบสวนนะครับผมได้การกองโดยพนักงานสอบสวนแล้วมาถึงพนักงานนิยการได้การกองอีกรอบหนึ่งรือมาสู่ศาลศาลก็ไม่ไต่สวนฟ้องเว้นแต่คดีมีนันคดีอาจจะมีลักษณะเป็นการที่ต้องสงสัยของศาลว่าคดีนี้มีการกระทำความผิดจริงหรือไม่ครับผมมีพยานหลักฐานที่มีพยานหลักฐานในการฟ้องคดีซึ่งคุมเคือหรือว่าไม่ชัดเจนศาลอาจจะเห็นสมควรให้ไต่สวนฟ้องขอก็ได้ครับผมเป็นดูวิิจของศาลท่านนะครับผม ในการไต่สวนรฟ้องนะครับถ้าจำเลยรับสารภาพนะครับผมศาลก็จะรรัับบฟ้้องไวพิจารณานะครับในเรืองตรงนี้ที่รัศดรเป็นจูนนะครับผมส่วนอายการฟ้องนะครับผมในทางปฏิบัติศาลก็จะประทับรับฟ้องไว้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าเหตุอันมีมูลที่เจ้าหน้าที่รัฐได้กระทำมากครับสุดท้ายนี้นะครับผมที่จะให้ความรู้ไปนะครับผมท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ครับเกี่ยวกับ การที่ศาลท่านจะต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อนเพื่อท่านจะได้ทราบไปว,ว่าท่านมีสิทธิอะไรในขบวนการยุติธรรมในทางอาญาบ้างครับสุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตนทนายความในทีมดรกิติศักดิ์ทนายความวิตวิพุทธนะครับขอกกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมทน,นายความดวงรัตทนายความนีทิมดรอกเตอร์กฤษกรทนายความมิติพุทธสวัสดีครับ